เป็น เอ ไอ หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยร้องได้ด้วยนะ น่าจะเป็น เอ ไอ นะเนี่ย โอ้ยฝรั่งลูบหัวเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ฝรั่งไม่กลัวไดโนเสาร์ไทยเลยเนี่ย โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ฝรั่งรุมกันใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยจับได้ด้วย ฝรั่งไม่กลัว ไดโนเสาร์ไทย อืมอืม <laughs> เขาใช้ก็เดินมาครั้งแรกเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยกระดิกหางได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น เอ ไอ เนาะ เขาจะบังคับ บังคับด้วย เอ ไอ <laughs> โอ้ฝรั่ง เขาเล่นกันใหญ่เลยนะ โอ้ครั้งแรกครั้งแรก นี่ครับนี่ครับ หรือว่ามีคนอยู่ข้างในเนี่ย น่าจะมีคนข้างในท่านผู้ชม ไปแล้ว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  เที่ยวไทยเอเชียทิกบ้านผีสิงของประเทศไทย ต่างชาติชอบมากเลยนะ เยอะมากเกินไปไหมครับโอ้โหคนเยอะมากจริงๆเลยนะ ชิงช้ามาหมุนนี่คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมนี่เขาเจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมครับถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยโอ้ชิงช้ามาหมุน ทางนี้จะเดินไปทางท่าเรือท่านผู้ชมนี่ ฝรั่งต่างชาติ ก็ยืนกันแล้วเยอะมากเลย โอ้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นชาวญี่ปุ่นนี่ ชาวญี่ปุ่น เดินไปท่าเรือ ที่หนึ่งของเอเชียทิกท่านผู้ชม ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเรือดินเนอร์ประเทศไทยเอเชียทิกท่านผู้ชมนี่ท่าเรือที่หนึ่งเอเชียทิก นักท่องเที่ยว ต่อแถวกันท่านผู้ชมนี่ต่อแถวกันเยอะมากเลย โอ้เที่ยวไทยเยอะมากเกินไปไหมครับ ประเทศลาวถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะไปสิคงจะรวยแล้วท่านผู้ชม โอ้เยอะมากเลย เยอะมากจริงๆ นี่แหละครับประเทศที่เจริญแล้วรุ่งเรืองแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากขนาดนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ประเทศไทย ทำให้ ทำให้ต่างชาติหลงไหลหลงรักมาเที่ยวกันเนี่ยพาครอบครัวมาเที่ยวกันใหญ่เลย เห็นไหมครับ ฝรั่งต่างชาติอยู่ประเทศไม่ติด ต้องมาเที่ยวประเทศไทย นี่ครับอาหารการกินก็ขายดีมากๆเลยร้านอาหารนี่ครับแล้วก็มีคนเก็บขยะด้วยนี่ครับ โอ้ ฝรั่งก็พาลูกมาเที่ยวด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมครับฝรั่งพาลูกมาเที่ยว โอ้ ประเทศไทยทำได้ทำถึง นี่ครับ ต่อแถวกันเยอะมากๆเลย โอ้วันนี้คือไทยบอกได้เลยว่าอาหารการกินขายร้านอาหารเนี่ยขายดีมากเลยต่างชาตินั่งกินเต็มร้านเลยนะ เต็มร้านเยอะมากเลย ประเทศไทย โชคดีมากมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขนาดนี้ โปรโมทสินค้ายังทำยังก็คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลย นี่ครับนั่งรอก็ได้ มาดูสาวสวยเซ็กซี่มากเลยท่านผู้ชม เอเชียทิกท่าเรือที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นท่าเรือที่สอง นี่ครับนี่ครับ ต่างชาติพระเจ้าก็มี มีหลายหลายหลายประหลายประเทศแล้วก็หลายศาสนามาเที่ยวไทย นี่ครับ นั่งรอกันเต็มเลยเนี่ย ต่อแถวกันยาวมากเลย เอเชียทิก ประวัตินี่ยาวยาวมากเลยเอเชียทิกเนี่ย แต่สมัยโบราณมาเนี่ยโห มีหลายสมัยมาก ห้าสมัย เอเชียทิกนี่มีประวัติห้าสมัยได้ท่านผู้ชมเลย นี่ครับ คนเที่ยวกันเยอะมากๆเลย แต่ละคนก็แต่งตัวสวยหล่อทุกคนเลย ทางนี้จะเป็นท่าเรือที่สองเอเชียทิกแล้วท่านผู้ชม โอ้มาดูมาดู เขาเจ้าเดินแล้วนี่ วันนี้คนประเทศแอฟริกาใต้เนาะ แอฟริกาใต้มาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เยอะมากเลย โอ้โห พระเจ้าเรือเบิ่งเคยไปไทย <laughs> นี่ครับ ประเทศแอฟริกาใต้ คนผิวสีฝีสีผิวสีสีผิวเออ ว่ายากยากหน่อยเด้อท่านผู้ชมเลย นี่ครับ ทั้งท่าเรือที่สองเอเชียทิก เยอะมากเลย นับ ประมาณพันคนเนาะ ท่าเรือที่หนึ่งกับท่าเรือที่สองนี่ประมาณพันคน มาเที่ยวเรือดินเนอร์นะ เห็นไหมครับเยอะมากเลย นี่ครับอาหารการกินก็ขายดีมากเลยนะ ร้านอาหาร นี่ครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นพาครอบครัวมาเที่ยวนะ โอ้ เที่ยวไทยไม่ธรรมดา ต่างชาติเยอะมากๆขออนุญาตเดินก่อนเด้อ
Paalisin mo yung mga tao.
นี่ประเทศใดเนาะท่านผู้ชม ฟังภาษาเขาเจ้าบ่รู้เรื่องนะ นี่ครับท่าเรือที่สองเอเชียเทค นี่ครับจุดเด่นคือเรือใบโบราณเนาะ ทั้งท่าเรือที่สองเอเชียทีคนี่คือจุดเด่นนี่ครับ เรือใบโบราณนี่ใหญ่มากเลย โอ้โห สมัยก่อนเนี่ย เรือใหญ่ขนาดนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยลมเนาะ นี่ครับเขาเจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลย ตรงนี้ก็มีหมากบัวด้วยท่านผู้ชมนี่หมากบัว กำลังเกิดใหม่ อยู่เอเชียทีคนี่แหละท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลย โอ้โหหมากบัวก็กำลังใหญ่กำลังโต เอเชียทีคนี่เด่นมากๆคือชิงช้าสวรรค์เด้อท่านผู้ชมเดินเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากๆเลยตรงนี้ ชิงช้าสวรรค์เอเชียทีค นี้ก็เป็นเรือไม้โบราณเนาะสไตล์ฝรั่ง เป็นร้านอาหารเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดินเนอร์ได้นะ แต่น่าจะ ออกไปรับนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เรือฟรี ของเอเชียทีคมาจากสาทรไปรับนักท่องเที่ยวจากสาทรมาแล้วท่านผู้ชมนั่งฟรีขี่ฟรีกำลังเหวี่ยงก้นเข้ามาเหวี่ยงท้ายเข้ามานี่ท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวเต็มเรือเต็มลำมากๆเลยเนี่ย โอ้โห เห็นไหมครับ คนเยอะมากเลยเต็มเรือเลยร้อยห้าสิบคนแน่ๆเลย นี่ครับ โอ้โห เขาเจ้าจะคล้องเรือมื้อนี้น้ำแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นนะ โอ้โห น่า น่าสนุกมากๆเลยนั่งเรือนะ แต่เขาว่าน่ากลัวหน่อยเด้อครับ แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นนะนะ เนี่ย ปลดเสือกแล้ว ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเลยร้อยห้าสิบคน เรือด่วนเจ้าพระยา มาจากสาทร มาเที่ยวเอเชียทีค นั่งฟรีขี่ฟรี <laughs> นี่ครับ เยอะมากๆเลย ร้อยห้าสิบคน นี่ครับอันนี้ก็ฝรั่งนั่งเล่น นั่งรอเรือ เยอะมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นครอบครัวเนาะเขาเจ้าพาครอบครัวมาเที่ยวกัน ฝรั่งชอบนั่งเรือฟรี นี่ครับ หลังจากขึ้นมา ลงต่อเลยท่านผู้ชม ลงมาจากเรือดินเนอร์ลงมาจากเรือข้ามฟากแล้วก็ขึ้นเรือต่อเลยนี่ขึ้นเรือข้ามฟากต่อเลย คือคือถ้าจะว่าซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะว่า ถ้าเห็นนักท่องเที่ยว เดินเข้าเรือแบบนี้ คนลาวเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวลงเรือเด้อ แต่คนไทยเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวขึ้นเรือ <laughs> นักท่องเที่ยวขึ้นเรือข้ามฟากเนาะ นี่ครับนี่ครับ คนอินเดียก็ชอบเรือฟรีไทยนะ เอเชียติกตัดจัดให้ เรือดินเนอร์เอเชียทิกท่าเรือที่หนึ่งท่าเรือที่สองตีคู่กันเข้ามาแล้วเนี่ย รอยยันปิดเศษ เป็นท่าเรือที่หนึ่งเอเชียทิก เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์สองเป็นท่าเรือที่สองเอเชียทิกท่านผู้ชม ตีคู่กันเข้ามาเลยนะครับ โอ้ สวยงามมากเลยเรือไทยเนี่ย นักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อสามร้อย หกสิบคน เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์สอง โอ้โหเสียงนกหวีดก็ดังเพราะมากเลย <laughs> นี่ครับ คนอินเดียเขาลงเรือดินเนอร์ท่านผู้ชม โอ้เยอะมากๆเลยนะ เยอะมากจริงๆ ประเทศไทยเที่ยวเรือดินเนอร์ เห็นไหมครับเยอะมากเลย ตอนนี้เริ่มทยอยเดินลงไปแล้วนี่ท่านผู้ชมนี่ เริ่มทยอยเดินลงไปแล้วนะ เขาเจ้าว่าอย่างเนาะ คนอินเดียเนาะ คนอินเดียเขาจะมาถามตัวเรือ นักท่องเที่ยวเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย ท่าเรือที่สองเอเชียเทค เขาเจ้าก็จัดระเบียบเนาะจัดระเบียบนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์ แต่มื้อนี้บ่ได้สร้างชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นวันสำคัญ เป็นวันหนึ่ง ของ ประเทศไทยเนาะ เขาเจ้าบ่ให้สร้างชั้นเพิ่นก็เว้าบ่เป็นเว้าบ่ถูกเนาะ นี่ครับ เยอะมากๆเลย <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะเห็นคนอินเดียท่านผู้ชม คนอินเดียเขาจะมาเที่ยวกัน นี่ครับ เดินกันเยอะมากๆเลยนะ คนอินเดีย คนอินเดียเที่ยวเรือประเทศไทยเยอะมากจริงๆนี่ แถวต่อไปก็จะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ คนญี่ปุ่นก็ชอบเที่ยวเรือไทยเหมือนกัน เยอะมากๆเลย นี่ครับ แต่ละคนก็แต่งตัวสวยงามน่ารักจริงๆ จูราสสิกของเอเชียเทคมีไดโนเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมนี่ พระเจ้า อุ้ย เป็น เอ ไอ หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยร้องได้ด้วยนะ น่าจะเป็น เอ ไอ นะเนี่ย อุ้ยฝรั่งลูบหัวเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ฝรั่งไม่กลัวไดโนเสาร์ไทยเลยเนี่ย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ฝรั่งรุมกันใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยจับได้ด้วย ฝรั่งไม่กลัว ไดโนเสาร์ไทย <laughs> อืมอืม <laughs> เขาใช้ก็เดินมาครั้งแรกเนี่ยจะเห็นเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยกระดิกหางได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น เอ ไอ เนาะ เขาจะบังคับ บังคับด้วย เอ ไอ <laughs> โอ้ฝรั่ง เขาเล่นกันใหญ่เลยนะ โอ้ครั้งแรกครั้งแรก นี่ครับนี่ครับ หรือว่ามีคนอยู่ข้างในเนี่ย น่าจะมีคนข้างในท่านผู้ชม ไปแล้ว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  อุ้ยร้องดังมากเลย นี่ครับนี่ครับเดินมาอีกแล้วนี่เดินมาอีกแล้ว จูราสสิกเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินนี่ไดโนเสาร์ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยมีแบบนี้ด้วย นี่ครับต่างชาติ อึ้งทึ่งมากเลยเนี่ย นี่ครับเดินได้น่าจะเป็นคนอยู่ข้างในหรือว่าเป็น เอ ไอ กระพริบตาได้ด้วยนะ <laughs> นี่ครับน่าจะเป็นคนข้างในนั่นนะ กระพริบตาได้ด้วยนะเห็นไหม เด็กๆสามารถลูบเล่นได้อุ้ย ประเทศไทยสุรสิกทำได้จริงๆท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับอยู่แบบนี้เลยนี่นี่ อยู่ทางเข้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยอยู่ทางท่าน้ำเนี่ย เดินแล้วท่านผู้ชมเดินแล้วเดินแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ร้องดังมากเลย นี่นะครับสุรสิกนี่ครับ วงกลมแบบนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมนี่ข้างหลังเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้างหลังสุรสิก จะเห็นแบบนี้สวยงามแบบนี้เลย